ลิงศาลพระกาฬ หรือที่เรียกว่าลิงแสมเป็นลิงพันธุ์หลักที่อาศัยอยู่บริเวณศาลพระกาฬและพื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดลพบุรี แม้ว่าลิงที่นี่จะมีหลายกลุ่ม และบางส่วนอาจมีการผสมข้ามพันธุ์กับลิงพันธุ์อื่น เช่นลิงวอก แต่โดยรวมแล้วมีต้นกำเนิด และลักษณะส่วนใหญ่เป็นลิงแสมที่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมเมือง ลิงแสมเป็นลิงพื้นถิ่นของไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชื่อเรียกตามพฤติกรรมที่กินสัตว์น้ำเล็กๆ เช่นปู ลิงวอก อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มีอยู่บริเวณลพบุรี ลิงที่ลพบุรีมีการแบ่งเป็นกลุ่มตามพื้นที่ เช่นลิงศาลพระกาฬหรือลิงเจ้าพ่อ ลิงปรางสามยอดและลิงตึก ซึ่งแต่ละกลุ่มมีนิสัยและอาหารการกินแตกต่างกันไป ลิงเหล่านี้อาศัยอยู่ร่วมกับคนในเมืองมานานโดยกินอาหารจากของที่คนนำมาถวายแก้บน ทำให้ลิงคุ้นเคยกับผู้คนและสิ่งแวดล้อมของเมือง